และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะสำหรับ ชุดการแสดงชื่อว่า
ยอดชาย IS ครับ ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับ
ลุกขึ้นมาเด้อ ลุกขึ้นมาเด้อ ลุกขึ้นมาเด้อมาเสิร์ฟมาฟ้อนน้ำกันแต่
ถึงเป็นกระเทยถึงเป็นกระเทยถึงเป็นกระเทยแต่ก็บ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ประโยชน์กระเทยนั้นมีมากมาย แม่หญิงป้อจายก็ซุกกระเทยได้ก่อ
มันไปอยู่ไหนแฮ่ เดี๋ยวมาได้บ่าเดี่ยวเนี่ย
เจ๊
หั้น หั้น เห่ามาละหั้น
ฮัลโหล
มึงจะโทรเข้าบ้านไผ
โอ้ย เอ้า กูทักทายไปย่า
กะ
เป็นไงพ่องเจ๊ขาว
เจ๊ขาวป้อมึงกะ กูเจ๊ดาว
โอ้โห
มึงไปไหนมาอีเบอร์
โอ้โห เบอร์แม่มึงกะ กูเบิร์ด เบิร์ด เนี่ย เจ๊ขาว
เจ๊ดาว
สุมาเต๊อะ ไปเดี๋ยวนี้ตั๋วยังอยู่กับผัวเก่าตี้ต๋ายมานะกะ
ก็อยู่ด้วยกั๋นนะ โอ้โห อีวอก มันต๋ายไปเมินแล้ว
สุมาเต๊อะเจ้า
แล้วมึงลอ บ่าเดี่ยวไปไหนพ่อง
เฮ้ย ชีวิตช่วงนี้แย่ ป้อจายบ่ค่อยตกกิ๋นตอง
แล้วอะหยังตก
ตี๋น เนี่ย เจ๊ดาว
เนี่ย
ได้ข่าวตั๋วแป๋งเพศมากะ
แป๋งเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย เปิ้นก็ผ่าตัดมาแล้ว
ผ่าตัดแป๋งเพศกะ
ไส้ติ่ง
โอ้ย อีวอก ไอ้ กูมีเรื่องจะเล่าหื้อมึงฟัง
เล่า เล่า
เออ แต่คืนนี้นะ กูไปปะป้อจายหวานๆ
มันหวานยังไงตั๋ว
มันปากูไปกิ๋นลอดจ้อง
อีว่า สู้กูบ่ได้
หยัง
แต่คืนกูไปนอนกับตำรวจโฮงพักเลย
อ้าย มันปามึงไปนอนโรงแรมไหน
กูนอนในคอก
โอ้โห มึงไปนอนข้อหาหยัง
กูไปลักแพมเพิร์สเซเว่น ปิ๊กปิ๊ก
มึงจะฟั่งไปไหน
พรุ่งนี้กูมีบิณฑบาตเจ๊า
โอ้ย กูเหมือนกั๋นเลย
เฮ้ย ฮะ
โอ้ย เบอร์
ถึงเป๋นกระเทย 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 แต่ก็บ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ประโยชน์กระเทยนั้นมีมากมาย แม่หญิงป้อจายก็ซุกกระเทยได้ต่อ
พี่เจดาว
อย่าง
ว่างๆเราไปทำศัลยเวรกันบอ
ศัลยกรรม
ที่โรงพยาบาลยันหูอ่ะ
ยันหียันหูและผัวมึงแล้ว
ยังตัวนี่นะ
อย่าง
ตา20,000ไอ้กูดัง20,000ปาก30,000หน้าอก40,000โอ้เอาอีนี่ไปคั่วกันเหรอ
ไม่ใช่ที่กู
แน็กอีเหิน
ไม่ใช่
อีขาว
ไม่ใช่เจ๊ดาว
โอ้เจ๊ดาวไปเอาไปล่าสว่างก็ใจกันดีกว่านะ
ที่ไหน
ปุ้นลาเต็มพัน
โอ้ยใจ
ถึงเป็นกระเทยถึงเป็นกระเทยถึงเป็นกระเทยแต่ก็มาเคยสร้างความเดือดร้อนใจใคร ประโยชน์กระเทยนั้นมีมากมายไม่มีหัวใจจะสู้กระเทยได้ก่อน
เนี่ยหรือว่าคนใดรอ
กูเจ้าไอ้ตามตุ้ยตามนั่นเนอะไม่ใช่จะแน่มดีนะ
เปิดเหมือนเอาไอ้ผมยาวดีกว่ามันสีจะยาวดีตัว เอาอีดีกว่า
ฮะ
ตัวเป็นคนเข้าไปก่อนกันละกัน
เออเดี๋ยวพ่อเจ็บก่อนเนาะ
มันรออยู่นี่นะ
อืม
ไป
ไอ้เจ้านี่อย่างนั้นอยู่เจ้า
เออกำลังเตะกระเทยอยู่บ้าง
เอาให้ตายเลิกไป
มาละโอ้เป็นได้พ่อเจ๊ขาว
ไม่แต่มึงละไปเลยกูยกมือหมดเลย
โอ้ยเฮ้ยมืออะไรน้ำเหนียว
น้ำยา
ดูกูดูกู สวัสดีเจ้าคนลาวนี่อย่างกันอยู่เจ้า
กำลังจะฆ่ากระเทยนะโอ้โหเอาให้ตายนะไอ้เลยเดี๋ยวให้มันรอดนะไปขาวกี่เหล้าป่ะ
เออไปไอ้เบิร์ดซาเดิร์ป่ะ
โอ้โหซอพักกันตัวเลยป่ะ
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
จบแล้วนะฮะกับการแสดงยอดชายไอเอสนะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบค่ะ
หายง่วงกันเลยทีเดียวนะฮะ